ละจื้อ
เ
ไปแล้ว ควันโตดๆ อยู่ แล้วได้พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเนาะ แล้วก็สบายดีตอนค่ำๆ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อย ทักทายสบายดี มื้อนี้แม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปเซิร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
บ่พ่อ
ภูผาตาน้อยเป็นไข้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไข้ดีแล้วก็ไข้ใหม่อีก เมื่อวานนี้ก็บ่ได้หาคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปเลยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ไปหาให้อยู่กินก่อนบัดนี้นะ เพราะว่าไอ้กินปลาเลยพี่น้องเอ้ย แกงปลาใส่เห็ดตาบ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแฮงน้ำท่วม ปลาตอนหรือว่าปลาจิลุงแม่ข้อยหาก็มาตะหน้าเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ไปหาให้อยู่กินก่อน ก่อนสิไปก็ขอบคุณที่ทุกท่านลงไปติดตามชมแม่ตาน้อยเนาะ เลยไปเช้าใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยด้วย เพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะ หน้านี้พี่น้องปะข้อยก็ไข้จนปะโพมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ไปหาให้อยู่กินก่อนมื้อนี้นะ มาเบิ่งปลาอันที่แม่ข้อยเอามาพี่น้องเอ้ย ปลาตัว อ้าว ภูผา ภูผาเพิ่นโทรเอามาตะกะตา
ตัวบ่ใหญ่ของมัน
ปลานี่นะงามอีหลี ปลาภูผานะ
โอ้
โอ้ ปลางามอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลางามก็มี คือปลาลุดแล้วนี่แต่ว่างาม พี่เลิฟภูผาเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ ถามว่าตะขอใหญ่
ตะขอใหญ่ พี่เลิฟ เทาะเท่าเลยก็เทาะอีอ้อหนึ่ง อ่ะ เทาะอ้อ
มันกระทบ
มันกระทบ เครื่องแห้ง นี่ ว้าว ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ ถือเพ้ยนะ ถือจีดุงแม่ก็ได้พี่น้องนี่เลย มางานภูผา มันลูกปลานะ ปลาที่ต้อนได้นะ กระซ้ำก็มี นี่คู่ก็มี เดี๋ยวจะได้มาแกงปลาคอใหญ่นี่แหละ จื้อที่ต้อน ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไหมพ่อ เดี๋ยวจะได้มาเบิ่งปลานะคุนี่ก่อน บ่คำพี่น้อง เป็นตึกจีลุงพี่น้องเอ้ย ปลาอันที่เป็นขังไว้พี่น้อง
ตายเลยนะ
ปลาดุกทั้งหมดเลยพี่น้องก็อยู่คุเลย นี่ มื้อเลิกปลาลงอันตึกโมนผัดค่อยแบบนี้ได้ไปเซ่ ไข่ก็มีเป็นดีเนาะ มื้อนี้บัดนี้เจอคือละดีเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปโกน เขาว่าเป็นข้ออะมิดานเขา เดี๋ยวบ่ค่ำมันเชาะเกล็ดก่อนพี่น้อง เชาะเกล็ดกินไปแซ่บพี่น้องเอ้ย เกล็ดมันแข็ง ไข่รอบนึงนะ ไข่แบบว่าหมดเหินเลยนะพี่น้อง รอบที่สองภูผาตาน้อย เมื่อวานนี้ไปโกดอยู่จุดชุมนาเล่า แพทย์เพิ่นว่าเป็นข้ออะมิดานละ เอาวางยานะให้กิน
แม่ตาน้อย ปลาเพิ่น
ยานะ เพิ่นนะ ยาต้านเชื้อนะพี่น้อง
บ่แม่น
น่าจะดีเลยแล้วบัดนี้นะ
ปลาอัน
ตาน้อย
ปลาลาด
สบายดีป้าลุงหรือเปล่า สบายดีป้าลุงก่อนนะ ตาน้อย
ไข่
ตาน้อยเอ้ย ถือรีโมทออกมานำ เบิ่งหนังการ์ตูนได้เนี่ยนะ ภูผาสบายดีแล้วบ่ ตาน้อย อ้าว สบายดีงามๆ
ไปดู
อ้าวกระตุ้นทึนี่แล้ว
<laughs> มาเบิ่งพอเป็นโชะป่า
ขอเนี่ย
แล้วเก็บป่าฮะ หาโกงก็เอ็ดกินกันนิดน้อย
หือ
เอ็ดกินเนี่ยพืชน้ำมันนี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ อายกับเอ็ดกินเป็นเอ็ดอะไรนี่ปิงบ่นะ
ปิ้งเลย
นี่ปิงปลา
มักก่อน
ปลากระมุนน้อยปลาเลวปลานี่ ปลาดุก
แม่ไข่บ่
ซอเก็ตแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาใส่มันนี่
เยอะแล้วน้อย
ปลาคอใหญ่ตัวแม่หรือตัวผู้ แม่ไข่บ่ ปลาคอใหญ่กินขี้มันแซ่บใช่ไหม
ไอ้กินพุ่งบ้าน ไข่บ่พอ
แล้วก็วีก็โมไข่เลย
ใช่ บิ๊กยามมาแล้วเนาะท่านไข่ไข่แล้วแล้ว ใส่ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาหั่นเป็นตอนมันนี่ เอ๊ะกินกันจะทีแล้วหรือบ่นะพี่น้องเอ้ยแต่น้อยกะ เออดีแม่แม่อยู่
เลยนี่แม่
ทีเลยเค้งเฮ้ยจ้ะ
อ้าวมันก็เป็นอันนี้
โยฝนตกดุหลายมันเลยไปว่าตึกหนาวเลย
ไม่ได้มันขาดเนี่ยพอ ขาดแต่เดียว พอเราบอกเด็กขาดเลย
เอาแบบจริงไหม
แกงปลาคอใหญ่ยำแม่ปลา พากันนั่งข้าว กับลูกตะไคร้ ไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องไอ้ลูกตะไคร้เลยกินข้าว เธอละค่ำชองค่ำช่วงลายน่ะจะกินชมนะเป็นมะขามมะยุ่มนะ มันขมปะพี่น้องกินพี่แซ่บ
แม่พวกตอนบางขนาด
ไข่แต่ละเธอก็มีแต่กินมะย่มกินมะขามแหละพ้น
คือทอด กับทอด
ผ่านไปมื้อนึงชองมื้อผู้จังกินข้าว
แม่เอาไปทอดนี่เนาะ
มาคำไปเอ็ดงามขนาดลูก
อันนี้นะไปทอดหมักหวาน
อย่าซีก็ได้ต้องพาถึงมือ ว้าว
บ่หั่นเลย
รถมาเลยสิ
แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหั่นปลากันที่ได้มาชมเห็ดตาบก็มานี่แกงที่เห็ดตาบนี่ละ เห็ดตาบก็คือว่าแล้วฝนตกมื้อนี้ หมดมือจนคำตกบางแห้งนึงเนาะ ที่จริงมันก็ยังแข็งอยู่เลยมันฝนตกใช่มันนะนี่ ชมกว่าชมหลัง โอ้ยไอ้เจ้านี่บ่ชมเจ้านี้นี่บ่อ่ะเจ้ากระชม ชมให้ตาบก่อน
เอาของเอาแล้วขับละ
เห็นว่านนี่จะพอดีงามมันแต่ว่าเมื่อวานแบบ นั่นเนาะมันพอจะเห็นด้วยแบบว่าเมื่อวานนี่แบบ ยังกำลังกระลือตามเบิ่งนะ
เสานี่น้องเห็นนี่เสานี่พอดี
เช้านี่พอดีนี่ ตอนนี้เช้านี่พ้นทางละตกก็เลยเด้ ตกแห้งมืออันนี้
ฉันไปก่อน
ชมมีนะ มาดู นี่ค่ะพี่ชมนะเออเออเออจังน้อยเลาะตีนให้ตาบก่อน จะน้อยก่อนเอาไอ้เฮ้ ดีแล้วใครกะแอบ เออจังน้อยจังน้อยเลาะให้ตาบก่อน มีว่าดอกเมื่อวานนี่ขนาดนั้นจริงเมื่อวานออกแล้วแล้วนี่ ห้าวไปแล้วมานี่กะ
ว่าเขาไปผูกควาย
คำว่านี่ยะน้อง รู้
เห็นแล้วคำว่า มาพี่จะนอนพี่ พอเอ็ดอะไรครับพี่มานั่งเบิ้งกูนั่ง เห็นไหม โอ้ยจะได้เปล่า
เอามันเบิ่งโชมพุ่น
ฮะ เบิ้งเชื่อ นอนเบิ้งนี่
ไปป้าเด็กกลุ่มไหน เห็นบ่มีนะนะเอาฟ้านะ ใหญ่พี่น้อง ตาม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 ใหญ่จริง เลาะตีนแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มาล้างก่อนมัน เห็ดฝนตกเชื่อเนาะ เสียดายเห็ดออกอันหน้าอันนั้นนะโลด หน้าแหล่งควายโลด แต่เสียดายฝนตกเชื่อหนาวมา แต่ที่จริงมันกะนั้นอยู่แล้ว คันฝนบ่ตก อันนี้โลเจอนี่ตกเด้ ตกแท้ตกว่าฝนนะกะ ไม่ได้ตกค่อยได้ ฝนไม่ตกนะ ตกแห้ง จุกจุกลงมา นี่บ่ล้างเชื่อพี่น้อง เชื่อคู่นี่แหละ ไปซ้ำก็ชื่อปลา ปลายังบ่ทันไข่ เบิ่งแน่ขี้ดินนะ แต่ฝนตกขี้ดินตก ขี้ดินดำคลีอยู่เลย ล้างก็ ต้านก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง ไปแห้งก็จะย่านแห้วหี ฝนตกแล้วก็มื่นอันนี้นะ ล้างจะโทษเลยวันนี้นะ อย่าเลยเชื่อกูเลย แต่แนวมัน อันนั้นเจอ มันนี่หมุนเจอ บักหลายนี่ตาบเจอ ตาบดอกใหญ่ทั้งหมดเลย อันนี้ให้ตาบดอกน้อย อายเยอะ สามสี่รอบจักพอจักขี้ดินหลาย เริ่มงามแล้วนะพี่น้องเอ้ย มันออกนะ ออกนำป่าไม้กระชาก แหล่งควายอยู่หน้า บอกคำว่าเอาเลิกเอาน้อยเดียวนี่นะ ให้ตามนะ ได้ด้วยเนาะ เอามีเมดจำแล้วเลิกเอาน้อยหนึ่ง ฝนตกจะหมุนมาละ อันฝนมีตกเจอยามแดดฮ้อนเจอ ยังงามอยู่ได้ตามนะ อันนี้ออกยามฝนตก ตกลิ้นตกแห้งจังเนาะโย หมุนมาเลย ล้างเห็ดตาบแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาตำแจ่วก่อนมานี่ เริ่มกินเผ็ดได้นะพี่น้อง คือบ่คิดหลายๆ ได้แบบนี้ได้ มีเผ็ดแล้วคือพี่แซ่บโลด ตอนไข่กินหน่อยนึงก็จนจะให้เรื่องเผ็ดนะ มันพริกสุกทั้งหมด ตำนั่นแหละ เพราะว่าเกลือนะ เกลือเป็นน้ำ ช่วงนี้ฝนตกแห้งหกละ เกลือว่าเกลือเป็นน้ำ นี่อันนั้นอ้ายก็ปลาเพิ่นเต็มจะปิ้งได้นะ แต่ว่ายังบ่ทันมีกอไผ่ เดี๋ยวถ้าค่อยแกงก่อน เกินมีกอไผ่น้อยๆ นึงจึงปิ้งนะ ตำแจ่วเละได้พี่น้อง ก็เดี๋ยวค่อยก็จะได้มาปรุงเครื่องชะมอก่อน เมื่อกี้ก็บักอะไรนี่ เจอกับแป้งโน่ก่อน แป้งโน่กับแป้งโน่แลบในรุ่นนี้ได้มีเม็ดมันแป้งโน่เคอะด้วยพี่น้องเอ้ย แลบคักแลบแน่แป้งโน่นะ แลบอีหลีโลนี่ กะสิได้เชื่ออันนี้เถอะ อันเนี้ยมะละ อันนั้นยังบ่ทันได้เชื่อ ได้เชื่อเห็ดตาบก่อน นี่เห็ดตาบ แต่ว่าปลาก็เอาไว้หม้อพดประจังเอาลงกับยอดมะละนี่ นี่ไปอีตู้ลงก่อนละ อ่ะ ลงซะ เอาลงกะ หาค้างหม้อก่อนบัดนี้ ปรุงเครื่องแล้วได้พี่น้อง กันเห็นที่ได้มาค้างหม้อก่อนบัดนี้ จุดไฟห้าวลูกๆ แป๊บเดียวก็ได้กิน แกงปลาค่อใหญ่ชื่อเห็ดตาบ ค้างไปได้หึงเติบพี่น้องเอ้ย เบิ่งหม้อแกงเขาก็เริ่มพดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิได้มาเอาปลาซะก่อน มันนี่หม้อแกงพดละ ตัวไผ่ก็ลุกขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแต่ได้กินไวอยู่ดอก ข้าวไผ่แบบนี้สิ โอ้ ไผ่นะ กายหูหม้อพละพละเลย เดี๋ยวสิได้มาเอาปลาลงหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย เอาลงพร้อมเนี่ยเลยกับอันยอดอันนี้นะ ยอดมะละนี่ ทั้งผักอีตู่ทั้งยอดมะละนะ ก็น่าจะเอาไว้อีกสักพักนึงพี่น้องเอ้ย จะปรุงให้ลูกอีกก็ เอาปลาเสิร์ฟได้หึงเติบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น่ะนี่ น่าจะสุกแล้วล่ะมันนี้นะ เดี๋ยวจะได้มาปรุงแกงหากินข้าวก่อนมันนี้ ต้องมีแต่ควันไฟพี่น้องเอ้ย ควันโตดอยู่ สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แกงปลาค่อยก็มาปรุงก่อน จับได้บัดนี้น่าจะมีฮ้อนไปเลยดอก ปรุงใส่ซากสิบ แล้วปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้มาตักแกงหากินข้าวปลาตัวนี้ โหมันพี่น้อง นี่แม่นโหมันโหปลา มะละ ยอดมะละ ใส่เห็ดกระตาบ เห็ดตาบ เอาแบบถ้วยชูดไปเลยนะ แล้วได้พี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินเขากะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวง่ายแนวไปละ เดี๋ยวถือพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลง Mẹ ตาน้อย <laughs> ตอนนี้ดึกแล้วยังว่ากินข้าวง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ชอนไปกับชงชัยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นอนเฝ้าตอน ข้าวเขายังบ่ทันมา บ่ครับ
ยามบ่แพ้ ยามบ่เฝ้าที่
กินข้าวอีกดู
มิดว่า คน คือ
ยามเลือกมาพุทธคู่มันเท่าจะผายเนาะ เขามากดให้มันมีไปเลย ขอเถอะขอดูเถอะพวกกันมาปล่อยให้เดี๋ยวที่ชอบดู
หายไหม
ปลาโน
เต็มด้วยทอนเลยนะว่า
ปลาโนก็ เต็มอยู่ แหนมก็พอโลด ลงไปจะปอบุวะบุวะบุวะมือดิ
มันออกเลย
ไม้ถังแรงถึงเลย บอกตอนนั้นจะเอาไป มุงกลางคือ ยังมี แต่มันโดนวิ
ว่าเพราะฉะนั้นเอาไม่เอากลางร่มนะ
ขอเนี่ยมันดอกขอไปที่ทอนนะ
ขอน้อยขอสมติบ่มือปลาแดงซ้ำ ที่นิ้วนี่ ลุยไป ลุยว่าอยู่ทำไมทางหลังไปเลย ลุยหลังไปเลยลองขึ้น ระวังน้ำบุ
ขึ้นได้แล้ว
นะ
ลุกวะลุกวะลุกวะ พอเหลือได้ไปเบิ่งป่าไม่โลดโอ้
แสดงว่าไม่ไปเนาะ
จะได้ไปแล้วไปจะมาอยู่ตามแยงก็ชื่นอยู่นอนนายแยงมันก็นอนกังกังเนี่ยน่ะ ขึ้นมาเชิญกลางเดินพุ่น ไอเดินก็เดินมาแล้ว เดินน้ำมาน้ำไม่ไหลออกพุ่นออก
ใช่ป่ะ
ตอนเอาน้ำตอนมุ้งลาดกลาง ย่างเชิงเชิงลงสูงเลยแต่ว่ายังต้องวิทย์ ตอนเดินกลาง
Mẹ ta nói cái đấyกินข้าวยาเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวยากับพาตาน้อยเฮานอนคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องบางทีคลิปหน้าลูกก็หน้าพระจำเพาะกันใหม่นะ แม่พี่น้อง ตัวเจ็บกับบ่ฮู้เรื่องเว้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ บ๊ายบาย